สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2566 เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่นี้ที่จับได้ไพ่9ไม้เท้านะครับผมก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงพื้นดวงชะตาของราศีสิงห์นะครับผมก็เปิดไพ่4ใบเหมือนเดิมอดีตปัจจุบันอนาคตและสรุปเน้นเดือนมีนานะครับผมก็ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานของราศีสิงห์พื้นดวงชะตาและตัวตนนะครับผมเริ่มจากพื้นดวงชะตาก่อน มันบ่งบอกอะไรได้บ้างความจริงไพ่ใบนี้ผมจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนมุมานะบากบั่น เก่งในการเข้าวงการสังคมแล้วก็ขอวางก่อน ความจริงไพ่นี้มันก็บอกได้ดังนี้นะก็คือมุมานะบากบั่นเป็นคนที่ชอบลุยชอบสู้ชอบเดินทาง ประมาณนี้แต่ผมจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ย พูดตรงๆแล้วเป็นราศีที่มีเสน่ห์ ไปที่ไหนคุณจะ popular ในวงการสังคมไปที่ไหนคุณจะ เข้ากับแขกเข้ากับ เครือญาติพี่น้องแม้กระทั่งคนที่ โด่งดังแป๊บเดียวคุณก็ เข้ากันแล้ว เข้ากันแบบว่าเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยคุยคุณจะมีเทคนิคแพรวๆเทคนิคในการคุยเทคนิคในการที่ประสานกับคนแปลกหน้าคนที่ ยังไม่ได้รู้จักคนที่ แม้แต่กระทั่งเป็นคนที่เข้าถึงง่ายกับคนที่เข้าถึงยากคุณจะคุยได้ ง่ายดายหมดเพราะง่ายคือเป็นคนที่เพื่อนฝูงเยอะ แม้แต่คนที่ใหญ่โตคนที่มีศักย์ใหญ่คนที่คุยด้วยแล้วจะมีประโยชน์เช่นคนที่เหมือนกับมีพลังอำนาจหมายถึงอะไรหมายถึงคนที่หมายถึงคุยด้วยแล้วคุณจะถ้าดิวกับคนคนนั้นเนี่ย คุณจะได้ประโยชน์อย่างมากเช่นนายพลยศใหญ่หรือคนที่มีฐานะในวงการสังคมบางคนที่ราศีที่มีพลังแผ่วอันนี้ไม่ใช่ราศีสิงห์นะบางคนที่เป็นราศีที่แบบพูดไม่เก่งเลยอ่ะ หรือติดต่องานไม่เก่งเขาจะดิวงานกับพวกนี้ไม่ได้เลยซึ่งเป็นราศีที่ดาวพวกนี้จะเป็นดาวที่แบบพวกเหมือนกับว่าเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลจาก เส้นคือเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ดาวที่เป็นดาวประจำก็คือพูดแล้วมันก็ร้อนแรงอ่ะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่อยู่ศูนย์กลางของจักรวาลเลยเพราะฉะนั้นถามว่าดาวอื่นมันต้อง เป็นดาวบริวารอยู่ล้อมรอบเพราะฉะนั้นราศีสิงห์จึงเป็นดาวที่ราศีที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นไปที่ไหนจับได้หมดไม่ว่าคนคนนู้นคุณต้องทำให้อยู่ใต้อานัตของคุณคนคนไหนก็จะต้องเสร็จคุณอย่างแน่นอนและผมจะบอกว่าดาวอาทิตย์ก็มีเสน่ห์ดาวอาทิตย์ก็มีความสามารถสูงและอย่างหนึ่งคือหลายคนที่เป็นศัตรูกับคุณของคุณนะก็จะต้องอยู่ใต้ อานัตหรือว่าอยู่ใต้ ร่มกาสาวพักหรืออะไรแล้วแต่ คืออยู่ใต้อำนาจของคุณเราพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคนที่คิดจะเป็นศัตรูกับราศีสิงห์ ไม่ว่าลูกล่อลูกชนลูกไม้ลูกแพรวพราว คุณจะงัดออกมาได้หมดจนกระทั่งเขายอมศิโรราบกับคุณ ผมจะบอกว่าคนที่คิดร้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ย ต่อ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของคุณก็ตามนะคุณก็ไม่ให้อภัยเช่นกันเพราะราศีสิงห์บางครั้งเนี่ยยศศักดิ์ตำแหน่งชื่อเสียง ยังไม่คือสำคัญกว่าเงินทองเราอย่างนี้ดีกว่าเงินทองบางทีคุณก็คิดว่ามันสำคัญแต่ยังไม่สำคัญเท่าเกียรติยศและชื่อเสียงเพราะผมจะพูดว่าราศีสิงห์เนี่ยรักเกียรติรักยศศักดิ์รักชื่อเสียงมากบางทีผมจะบอกว่าฆ่าได้อย่างไม่ได้สำหรับราศีสิงห์บางคนนะ บางคนก็เป็นอย่างนี้แต่ผมจะบอกว่าเกียรติมาก่อนอันดับหนึ่ง ศักดิ์ศรีมาก่อนอันดับหนึ่งใครฆ่าได้อย่าไม่ได้อะไรประมาณพวกนี้นี่คือราศีสิงห์นะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าบางคนยื่นเงินมาบอกว่าจะซื้อตัวราศีสิงห์ถ้าราศีสิงห์คนนั้นเป็นคนที่มีกินมีใช้หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะโอเคอยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะซื้อด้วยกันง่ายๆ ผมจะบอกว่าราศีสิงห์มีสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาซะส่วนมากนะเช่นบางคนอาจจะไปอาศัยอยู่บ้านญาติบ้านยายบางคนออกจากอ้อมอกพ่อแม่ตั้งแต่เด็กไปอาศัยอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างที่ผมบอกหรือบางคนบ้านญาติบ้านยายหรือผมเปรียบเทียบเปยให้ฟังเฉยๆไม่ใช่ว่าอะไรยังไงนะก็คือบางคนไปอาศัยอยู่กับ เพื่อนต่างประเทศบางคนไปอาศัยคนเดียวเลยหรือบางคนก็มีญาติพี่น้องที่ต้องไปอาศัยอยู่ แต่คุณต้องไปอยู่แดนไกลนี่คือสัดส่วนมากของราศีสิงห์พอคุณไปอาศัยแดนไกลคุณมีประโยชน์อะไรบางคนบอกอุ้ยชีวิตชีช้ำแต่เด็ก ผมจริงแล้วไม่ใช่ คุณอะชีช้ำแต่เด็กยังดีบางคนชีตอนเด็กสุขสบายมากเลยวัยรุ่นก็ยังสุขสบายของเงินแบมือของเงินพ่อแม่ แต่ว่า เมื่อตอนคุณ พ่อแม่ตายจากคุณจะเป็นยังไงคุณก็เคยตัว สมบัติที่ได้มาก็ใช้จนหมดสิ้น เนี่ยแหละผมจะบอกว่าข้อเสียก็เป็นอย่างนี้แต่ราศีสิงห์ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณเป็นดิ้นรนตั้งแต่เด็กคุณจะสบายทีหลัง ถามว่าสบายตอนไหนก็ตอนแต่งงานไปแล้วไงแต่ความเป็นนักสู้ของคุณก็ยังอยู่บางคนอาจจะยอมลำบากยอมเป็นแบบว่าชอบที่จะลุยต่อไปเรื่อยๆบางทีก็อาจจะมีความลำบากเกิดขึ้นแต่คุณได้ ผมจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยคุณมีอำนาจในตัวเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีก็จะมีการ เขาเรียกว่าการปกครองที่ดีอย่างเช่นว่าปกครองตัวเองได้ดีรู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนี่คือสิ่งสำหรับราศีสิงห์นะคุณจะได้ชีวิตรักที่สมบูรณ์ส่วนมากสำหรับราศีสิงห์ที่แต่งงานไปแล้วผมจะบอกว่าตอนวัยรุ่นนะคุณจะเปรี้ยวมากมากคุณจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์เยอะอย่างที่ผมพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวเลือกคุณก็เยอะบางคนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ยักษ์สำหรับราศีสิงห์และอย่างหนึ่งคือที่บอกว่าไปลำบากต่างประเทศคุณจะ หรือจะไปลำบากแดนไกลเนี่ยคุณจะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะและอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นคุณจะแบบฮอตสุดๆเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงอย่างที่ผมบอกไปและบางคนได้ภาษามากกว่า4ภาษา5ภาษาบางคน2ภาษา3ภาษาแล้วแต่ เพราะเป็นดิ้นรนเนี่ยคุณต้องมีอะไรเกินของตัวเองอยู่แล้วไม่งั้นคุณดิ้นรนแป๊บเดียวคุณก็ตายคุณก็แพ้อยู่แล้วแหละ เพราะความเก่งกาจไง เห็นไหมว่าสิ่งที่ผมบอกเพราะว่าราศีสิงห์อาชีพที่เหมาะเลยนะ อันนี้ผมพอพูดเคลียร์นะอาชีพที่เหมาะจริงๆก็คืออาชีพเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษา import export อะไรประมาณพวกนี้หรืออาชีพที่ต้องควบคุมอะไรที่มันแบบว่า เกี่ยวข้องกับการที่เป็นเจ้าคนนายคนหรือติดต่อนักการเมืองหรือแม้กระทั่งเป็นนักการเมืองก็ได้ พวกนี้จะเหมาะกับราศีสิงห์อย่างมากตำแหน่งใหญ่ๆโตๆอะไรพวกนี้ยศที่มียศศักดิ์ข้าราชการตำรวจ หรือนายพลระดับสูง พวกที่ต้องดีลงานกับคนใหญ่ๆคนโตๆอะไรพวกนี้หรือว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำราศีสิงห์ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าคล้ายกับราศีเมษ คล้ายนะเพราะว่ามีลักษณะเป็นธาตุไฟเหมือนกันดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะคล้ายใกล้เคียงกัน และอาชีพที่เหมาะผมก็พูดไปแล้ว ถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้คุณจะถูกโฉลกกับสิ่งเหล่านี้อย่างมากสำหรับราศีสิงห์ นะครับผม ส่วนต่อไปเรามาทำนายอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ถามว่าเป็นอย่างไรเมื่อไม่นานมานี้ก็ก่อนเดือนมีนาคมนะครับผม ถามว่าอาจจะประมาณ1ปีเลยด้วยซ้ำที่ว่าก่อนเดือนมีนาคมประมาณ1ปี แต่ยังไงไพ่ยิปซีก็ประมาณ3เดือนแหละถ้าเกิดเลยกว่านั้นก็ประมาณ1ปีแต่ไม่เกินจากนี้แน่นอน ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาสู้ครับสู้หนักบางคนอาจจะมีต้องเจ็บหนักบ้างเช่นลงทุนผิดพลาด หรือบางทีถูกปฏิเสธหรือบางทีก็อาจจะ การงานไม่ได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้แต่คุณก็ยังต่อสู้ไปเรื่อยๆเห็นไหมว่าไม้เท้าเนี่ยคุณพยายามเลียงแต่เท่าไหร่มันก็ไม่ลงล็อกแล้วมันก็ล้มแล้วคุณก็จัดเรียงขึ้นมาใหม่แต่มันก็ไม่ลงล็อกอีกเหมือนกันก็พยายามว่าแสดงว่าพยายามต่อสู้ต่อสู้ไปเรื่อยๆนี่มันคือก่อนเดือนมีนาที่จะถึงเนี่ยไอ้ก่อนเดือนมีนาเนี่ย2566ไงพยายามมากแสดงว่าพยายามต่อสู้ต่อสู้ไปแต่ว่าลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆบางทีราศีสิงห์เนี่ยผมจะพูดอย่างหนึ่งว่าเป็นราศีที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆชอบต่อสู้ชอบดิ้นรนชอบที่จะแสวงหาเพราะฉะนั้นเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนี่คือสิ่งที่เป็น keyword ของราศีสิงห์เลย แต่ก่อนหน้านั้นคุณพยายามลุยมาเรื่อยๆถามว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรในช่วงเดือนมีนาคือสิ่งที่จะบ่งบอกผมจะบอกว่าโอกาสมาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาขวนขวายและหาเงินเห็นไหมว่าราศีสิงห์ช่วงเดือนมีนาเนี่ยมีเงินแต่มันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ผมจะบอกว่าไม่ใช่เงินก้อนใหญ่หรือโปรเจกต์ใหญ่อะไรเท่าไหร่ แต่มันก็มีเงินมาซึ่งเป็นโอกาสเพราะไพ่นี้ถามว่าเป็นไพ่อะไรเป็นไพ่แห่งโอกาสแล้วมันก็บ่งบอกได้ว่าราศีสิงห์ช่วงเด็กๆช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือช่วงวัยรุ่นช่วงอะไรแล้วแต่ที่ผ่านมาคุณเป็นคนอย่างไรคุณหาเงินเก่งอยู่แล้วอะไรคุณก็แปลเปลี่ยนให้เป็นเงินเป็นทองได้หมดและไพ่ใบนี้เห็นไหมเด็กจับเงินมันแปลว่าโอกาสที่คุณจะได้เด็ก ไม่ใช่กินเด็กนะ ผมจะบอกว่าโอกาสที่คุณจะได้เด็กแบบว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภมาให้หรือคนที่มีความเป็นเด็กแบบนี้เด็กที่หาเงินเก่งเนี่ย จะนำโชคลาภมาให้หรือจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นลักษณะแบบคนหาเงินเก่งมีความคิดมีไหวพริบในการหาเงินแต่เขาจะมีลักษณะความเป็นเด็กที่อะไรก็เป็นผลประโยชน์ไปหมดแต่ราศีสิงห์ก็เป็นลักษณะแบบนี้สัดส่วนมากเหมือนกันแต่ว่าให้เด็กแบบนี้ลักษณะไพ่แบบนี้จะนำโชคลาภมาให้คุณให้คุณพยายามตีซี้คนแบบนี้เข้าไว้ มันเป็นลักษณะเด็กที่ทำมาหากินเก่งตั้งแต่ยังเด็ก นะเป็นไพ่เด็กเพราะได้ Page of Pentacles คุณจะได้เด็กลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นเด็กอายุแบบว่า15 16ซะหมดมันแปลได้ว่าเด็กเด็กกว่าคุณน่ะหรือลักษณะที่คนที่อายุมากกว่าก็ได้นะแต่เป็นลักษณะเด็กๆหรือคนที่ทำมาหากินเก่งตั้งแต่ยังเด็กเป็นคนหัวการค้าจะนำโชคลาภมาให้กับคุณ ได้หลายแบบนะ ต่อไปไพ่ใบที่3อนาคตผมจะบอกว่า แรงปรารถนา แรงปรารถนาจะนำคุณไปสู่ชัยชนะแต่ไพ่ใบนี้คือถ้าเกิดคุณเล่นหุ้นคุณลงทุนอะไรเนี่ย แรงปรารถนาคุณต้องมีว่าคุณอยากจะได้เงินอยากจะได้ความรักอยากจะได้อะไรอย่างเช่นถ้าคุณ อยากได้แฟนสมมุตินะอยากได้แฟนคุณก็ต้องมีความที่ กิเลสอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะมันก็คือเรื่องไพ่นี้คือไพ่กิเลสกับความปรารถนาต้องแยกให้ออก เหมือนกับว่าถ้าความปรารถนามันเรียกว่าฉันทะฉันทะก็คือมันเกิดจากความปรารถนาที่ถูกต้องแต่ถ้ากลายเป็น เขาเรียกอะไรนะ ราคะ หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกิเลสไปในทางที่ผิดก็คือฉันทะนี่คือสิ่งที่ถูกส่วนเขาว่าโลภะหรือราคะ พวกนี้คือโลภ มันแบ่งได้สองอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นกิเลสที่ถูกต้องเช่นไม่ใช่กิเลสไม่ใช่กิเลสคือสิ่งที่ความปรารถนาที่ถูกต้องเรียกว่าฉันทะเช่นคุณทำด้วยความรักคุณทำด้วยความปรารถนาเช่นคุณอยากจะ ต้องการเงินเท่านี้100 ล้านหรือว่าพันล้านแล้วแต่นะแล้วแต่ ถ้าคุณปรารถนามาแล้วคุณตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยความสุขความบริสุทธิ์ คุณจะได้มันมาในอนาคต เนี่ยคุณทำด้วยความบริสุทธิ์แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณหลงไปผิดไปเมื่อไหร่ นี่คืออนาคตที่จะเกิดเลยคือ คุณต้องใช้ปัญญาและความ แน่วแน่ในตัวเองแล้วคุณจะสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณ แต่ผมจะบอกไพ่ใบนี้คือติดเอกสารสัญญาอะไรที่มันเตือนนะมันอาจจะติดเอกสารสัญญาอะไรที่ผิดพลาดได้ด้วยว่าเรื่องของการ โกงเรื่องของการที่แบบ มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเข้ามาในอนาคตด้วยให้ระวังหน่อยหรือบางทีผมพูดตรงๆเลย คือไพ่ใบนี้หมายถึง เรื่องของชู้สาว เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีถ้าราศีสิงห์คนไหนยังโสดยังอะไรอยู่อย่างนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ สายฟ้าแลบเกี่ยวกับเรื่องทางเพศหรือทางอะไรพวกนี้ให้ระวังหน่อย แต่บางทีอาจจะได้แต่งงานแบบสายฟ้าแลบเลยก็ได้นะ มันอาจจะได้แต่งงาน แต่ถ้าใครที่อายุมากแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องพวกนี้ แต่ว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ความคิดอย่างเช่นว่าเราไปร่วมงานกับคนคนนี้ ทำงานกับคนคนนี้ ทำงานกับคนคนนั้น หรือบางทีอาจจะมีเป้าหมายร่วมกันอะไรยังไง แล้วมันอาจจะมีความคิดแบบอย่างนี้โผล่มา แต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่อนาคตที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่มันไม่ใช่ความตอบทั้งหมด ความตอบทั้งหมดต้องมาดูไพ่ใบที่4แล้วคุณจะตกใจ ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าถ้าคุณหวังแบบว่าต้องการเงินต้องการความรักอะไรยังไง ขอให้เป็นความรักหรือเรื่องเงินที่บริสุทธิ์จะเป็นการที่ดีกว่า ก็คือทำด้วยฉันทะนั่นเอง คงเข้าใจคำว่าฉันทะนะ ฉันทะคือความปรารถนาแบบแรงกล้าที่บริสุทธิ์และความรักที่จริงจังแบบบริสุทธิ์นะ ไม่ได้เคลือบแคลงด้วยความที่เฮ้ยอะไรไง ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือ Empress Empress ก็คืออนาคตจริงๆจังๆเลยนะสำหรับราศีสิงห์ อนาคตคือ ถ้าคุณผ่านเรื่องของความรักเช่นแต่งงานไปแล้ว อันนี้ความจริงขอพูดทั้งหมดเลยสำหรับราศีสิงห์ ถ้าเกิดแต่งงานไปแล้ว ถ้าผ่านทุกๆอย่างไปแล้วเนี่ย ความสุขมาเยือน คือคุณอาจจะได้เป็นจักรพรรดินี จักรพรรดินีคือได้สมหวังทุกๆอย่าง ความสมบูรณ์รออยู่ข้างหน้า เช่นถ้าคุณขายที่ดิน คุณเป็นคนที่แนะนำอะไรต่างๆ หรือบางทีคุณเป็น คนที่ แต่งงานไปแล้วอะไรยังไง แล้วแต่มีหลายอย่าง ผมจะบอกว่าไพ่ยิปซีแบบนี้เป็นการทำนายโดยรวม ความสุขรออยู่ข้างหน้าในอนาคตนะครับผม ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคุณด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ ถ้าเกิดคุณผ่านแบบนี้ไปได้นะ ผ่าน Devil ไปได้นะ ไพ่ Empress จะรอคุณอยู่ เช่นคุณผ่านความรักที่สมมติแต่งงานอะไรก็พูดตรงๆอะแต่งงานไปได้สามีดี ได้ภรรยาดี แต่คุณจะว่าไพ่ใบนี้คือราศีสิงห์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย จะได้เป็นใหญ่ได้เป็นคนที่ควบคุม ถ้าเป็นผู้ชายก็ได้นารีแบบนี้คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์แต่ตัวเองก็เป็นใหญ่เหมือนกันเพราะราศีสิงห์คือเป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องความรักมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทอง อนาคตเร็วๆเนี่ยหรืออนาคตข้างหน้าที่จะมาถึงเนี่ย อาจจะอีกไกลเลยก็ได้นะ เพราะแล้วแต่คนแต่ละคนรู้ไม่เหมือนกัน มันจะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินทองความรักอะไรต่างๆ โชคดีครับ เพราะไพ่ใบสรุปมันได้ Empress ความจริงทำนายทั้งชีวิตก็ได้นะ โอเคจบละ อย่าพูดมากยาว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube กับ Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม มีอะไร2ช่องทางในการติดต่อนะครับผม ก็ใครต้องการซื้อวัตถุมงคลไม้พยางยิ้วดำสัพพมงคล ก็เกี่ยวกับด้านโชคลาภการป้องกันภัยต่างๆแล้วก็แคล้วคลาดนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์ด้วยนะครับมันควบคุมทุกอย่างนะครับไม้พยางยิ้วดำเนี่ยมันเป็นวัตถุทางศิลป์ที่สามารถใส่ไปที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวผมเลยใส่ให้เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยถ้าเรา เอาไปแช่น้ำมันจะจมนะครับผมเพราะไม้พยางยิ้วดำเนี่ย เป็นไม้แบบเนื้อแข็งนะครับผม ไม่รู้จมหรือลอยจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปทำอีกทีแต่ว่า ไม้พยางยิ้วดำเนี่ยคือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์หายากนะครับผมใครที่ต้องการสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้สักยันแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ เป็นไม้สีทองสักยันลงทองนะครับผมจากยันดังต่างๆทั่วประเทศนี่ครับผม นี่ครับ กับไม้แก่นขามโปร่งฟ้าที่ถูกฟ้าผ่านะครับผมเป็นไม้วัตถุทนสิทธิ์หายากเกี่ยวกับด้านความน่าเกรงขามแล้วก็ด้านโชคลาภคาถาอะไรต่างๆไม่ได้ต้องลงคาถาเกี่ยวกับด้านโชคลาภแล้วก็เกี่ยวกับด้านความน่าเกรงขามนะครับผมใส่แล้วจะมีวาสนาบารมีนะครับผมประมาณนี้ สั่งได้ทาง Line OA นะครับผมใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ Line OA ได้นะครับผมหรือกับ Line ธารัช256 2ช่องทาง ช่องทาง Line จะเป็นทั้ง Line ธารัช256ช่องทางรองเป็น Line OA ช่องทางไลน์ผมไม่ติดต่อกลับไปก็มาอีกช่องทางหนึ่งดูสดๆผ่านทางตัว Line แล้วก็ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมแบบ VIP ที่สำนักงานใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้แบบดูกันตัวๆเป็นๆนะครับผมกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจนถึงที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกัน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกด subscribe นี่ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ